ดูรถติด เป็นแถวเลยอ่ะ เราจะให้ดู ติดไฟแดง ตั้งแต่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์จนถึง ประตูน้ำอ่ะ โอ้โห สุดๆ อ๋อ ยาวไปถึงนี่เลย อ่า นี่เราอยู่บนสะพานนะ ตรงสกายวอล์กอ่ะ ดูนะ ว่ามันเยอะขนาดไหน อืม โน่น เติม เต็มเต็มเลย ติดเต็ม ยาว รถเยอะ สะพานโยกอีกน่ากลัว เฮ้ย สะพานนี้ไม่มีเสาค้ำด้วยเหรอ Speak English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  อุ้ย ที่กรุงเทพมหานครค่ะ รถติดมาก โอเคนะคะ ไปก่อนบ๊ายบาย ขอบคุณมากที่ติดตาม ทางช่อง YouTube พี่บ่าวสาวนุ้ยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ